สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลครับ วันนี้จะมาเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนานะครับ ในหัวข้อเรื่องว่า เอ๊ะ ระหว่างไฮบริดกับรถไฟฟ้าขับต่างกันไหม แล้ว รถ Kicks ผมกับ X-Trail ตัวเก่าเป็นไฮบริดเหมือนกันไหม มาผมจะอธิบายให้ฟังแล้วจะเข้าใจว่ามันคืออะไรไปนะครับ สวัสดีครับหลังจากเมื่อสักครู่นี้ครับผมได้นะครับเกริ่นไปแล้วว่าเอ๊ะระหว่างไฮบริดกับรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมันต่างกันไหมนะครับบอกเลยว่าผมเข้าไปเรียนเลยในฐานะคนขายรถนะครับขาย NISSAN มาก็10 กว่าปีแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอย่างนี้ครับว่าระหว่างรถ Kicks ผมกับรถ ไฮบริดที่ตามถนนหรือคู่แข่งก็ดีเนี่ยนะครับตอนนี้ที่ทำตลาดนั้นนะครับผมจะอธิบายง่ายๆและเข้าใจง่ายว่าระหว่างไฮบริดกับรถไฟฟ้ามันต่างกันตรงที่ระบบขับเคลื่อนนะครับนั่นหมายถึงว่า NISSAN Kicks คันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะฮะไม่ได้ใช้ชุดเฟืองหรือว่าใช้เครื่องยนต์เป็นตัวขับเคลื่อนเลยนะครับเครื่องยนต์นั้นมีหน้าที่แค่เติมไฟใส่ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งมีความจุ 1.57 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเนี่ยเท่านั้นเองนะครับผม นั่นหมายถึงว่าในตัว CC รถนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนของตัวรถเลยนะครับผมในส่วนของรถไฮบริดซึ่งต่างกันนะครับไฮบริดจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็มีตัวส่วนของเครื่องยนต์1ส่วนและตัวส่วนของระบบไฮบริดนะครับก็คือมอเตอร์เนี่ยอีก1ส่วนซึ่ง2ตัวนี้ทำงานควบคู่กันนะครับนั่นหมายถึงว่าในพละกำลังสูงๆนะครับคุณจะได้สัมผัสของอารมณ์ของการรถไฟฟ้าจากตัวนี้ มอเตอร์ 100% ไม่มีเครื่องยนต์มาปั่นช่วยซึ่งต่างจากไฮบริดนะครับไฮบริดในรอบความเร็วสูงขับเป็น100ขึ้นไป120 140 150ว่าไป ไฮบริดกับเครื่องยนต์จะทำงานพร้อมกันควบคู่กันนะครับนั่นหมายถึงว่า ตัว คลาสหรือตัวส่งกำลังเนี่ยนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าของ NISSAN Kicks นะครับ มอเตอร์หมุนปุ๊บล้อหมุนทันทีไม่เกี่ยวกับกลไกไม่ไปเสียเวลาอัตราทดไม่ได้ไม่ต้องไปอาศัยเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเพื่อเพิ่มพลังเข้ามาในระบบขับเคลื่อนหรือหมุนล้อนั่นเองพอเข้าใจนะฮะนั่นหมายถึงว่าไฮบริดนะครับเป็นนวัตกรรมระหว่าง อุปกรณ์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ช่วยกันขับเคลื่อนล้อหน้าหรือล้อด้านหลังบางรุ่นที่มี 4 wheel เท่านั้นนะครับส่วนเจ้าตัว Kicks นะครับเป็นตัวมอเตอร์ตัวเดียวนะครับเพื่อขับเคลื่อนล้อหน้าในรอบ 8 รอบมอเตอร์ต่อวินาที1รอบของล้อหมุนนั่นหมายถึงว่า มิตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเราหมุน 8 รอบต่อวินาที นั่นต่อ 1 รอบล้อหมุนนั่นหมายถึงว่าอัตราแรงบิดแรงม้าจะมาทันทีลงล้อคุณทันทีนั้นพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าระหว่างไฮบริดกับเจ้าตัว มอเตอร์ไฟฟ้าต่างคนละเรื่องเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งไฮบริดมีกลไกของระบบเกียร์เข้ามาในการขับเคลื่อนซึ่งเจ้า Kicks หรือว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ไม่มีเกียร์นะครับผมนั่นหมายถึงว่า เราไม่ต้องไปสูญเสียในเรื่องของพละกำลังในการถ่ายทอดกำลังก่อนจะลงมาระบบขับเคลื่อน หายไปหมดถูกไหมฮะจากเจ้า NISSAN Kicks ไม่มีนะครับเกียร์ไม่มีนะครับนั่นคือต่างแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าการดูแลรักษาค่าดูแลรักษามันถึงถูกไงครับ3 ปีเจ้า Kicks จ่ายแค่ 19,560 บาท แต่ถ้าเป็นไฮบริดก็ประมาณ 30,000 ประมาณ 36,000 นะครับนั่นคือส่วนต่างของในการ ใช้งานและการดูแลรักษานั้นรักหนุ่มบนคนบ้านนาขอฝากไว้ด้วยครับว่า กรุณาเข้าใจด้วยว่ารถ NISSAN Kicks เรานะครับกับรถไฮบริดต่างกันพอสมควรเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าลูกค้าได้ซื้อรถรุ่นนี้ไปใช้รุ่นนี้ไปบอกเลยว่าค่าดูแลรักษาต่ำมากกับการการันตีในเรื่องของแบตเตอรี่ 10 ปี มอเตอร์ 5 ปีพวกนี้ฮะเข้ามาในส่วนของช่วยให้ลูกค้า จะได้สิทธินะครับตรงนั้นเข้าไปด้วยงั้นฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ